สวัสดีครับเพื่อนๆ เมล่อนสายพันธุ์ไข่ทองคำหลังผสม ยี่สิบ วัน ผลของเขาก็จะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเหลืองแล้วนะครับ ต้นนี้ทีแรกก็เหมือนจะไม่รอด ผมก็ลองไว้ดูนะครับ แล้วก็ตัดยอดออก ก็ไว้ใบเยอะนิดนึง เพราะว่าใบเขาเสียหายไปเยอะ เราก็เลยต้องไว้ใบช่วยนะครับ ต้นนี้ก็เหมือนกัน เพราะว่าลักษณะการเจริญเติบโตก็คล้ายๆกัน ก็คือผมจะตัดยอดนะครับ ไว้ใบเยอะนิดนึง แขนงที่ยืดออกมา ผมก็จะไว้ผลเมลอน คะน้าปลูกไว้ทานเองข้างบ้านครับ ถั่วฝักยาวครับผม สายพันธุ์บารมีนะครับ โซนนี้ ส่วนปลายของยอดก็โดนเพลี้ยไฟเล่นงานนะครับ รอบนี้แทบจะทุกต้นเลยนะครับ แมลงค่อนข้างจะเยอะมากเลยครับ ช่วงนี้ มีแขนงนี่นะครับ แขนงที่ว่างอกออกมาใหม่ ผมก็จะลองไว้ขึ้นมาเผื่อจะไว้ผลได้นะครับ เพราะว่าข้อที่เก้าถึงสิบสองอะไรเนี่ย ผมเด็ดออกหมดเลยนะครับ เพราะว่าช่วงนั้นต้นเราไม่สมบูรณ์ ต้นนี้ผมลองไว้สองลูกนะครับ เพราะว่าใบเขาใหญ่ แล้วก็ดูความน่าจะเป็น น่าจะไว้สองลูกได้ครับ ลูกละน่าจะประมาณ หนึ่งกิโลนะครับเพื่อนๆ ฝนตกโดนความชื้นนะครับ ระวังเรื่องความชื้นด้วยนะครับ โซนหน้าบ้านก็มะม่วงที่ปลูกไว้ประมาณ สามสี่ ปี สองต้นนี้ก็ผลผลิต ก็มีให้ให้ทานเรื่อยๆนะครับ เพื่อนๆ ดูดูลูกใหญ่นะครับ ดูสเกลจากจากผมผมจับดูนะครับ ผมได้ชิมมาหลายรอบนะครับ รสชาติก็จะออก หวานๆแล้วก็มันๆนะครับ ตอนไปซื้อเนี่ย ผมบอกว่าผมเอาพันธุ์เขียวเสวยนะครับ เขาบอกว่าเหมือนกับว่ามันตัดต่อ ตัดต่อพันธุกรรมมา มันลูกมันก็เลยใหญ่ครับเพื่อนๆ ค่อนข้างจะดกเลยนะครับ พอตอนเริ่มจะดกเนี่ย นี่ผมสอยมานะครับ สิบกว่าลูก หัวเขาก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีออกม่วงๆนะครับ ผลสุกของเขารสชาติมันจะเป็นแบบ เหมือนแบบหวานๆ เหมือนมี รสของน้ำอ้อยอะผสมมาด้วยนะครับ ต้องห่อกันแมลงไว้นะครับ ถ้าไม่ห่อนี่แมลงวันทองเจาะ ก็เสียดายครับมะม่วง อันนี้ก็เป็นมะละกอฮอลแลนด์นะครับ สุกแล้วครับ ช่วงนี้ปลูกอะไรทานได้ผมปลูกรอบบ้านเลยนะครับ ใจจริงผมอยากปลูกองุ่นเลยนะครับ แต่ว่าพื้นที่มันน้อยครับ อันนี้มะนาวครับ มะนาวปลูกลงเข่งไว้นะครับ อยู่ด้วยกันกับมะละกอเลยครับผม ข้างๆก็เป็นกล้วยหอมทองครับ ด้านล่างก็จะเป็นมันเทศญี่ปุ่นนะครับ นี่เลยครับ ไข่ทองคำ เมลอนสายพันธุ์ หวานกรอบนะครับ รสชาติ กรอบเหมือนแอปเปิลนะครับ ก็ประโยชน์ประโยชน์ของการปลูกต้นไม้ก็คือร่มรื่นนะครับ แล้วก็ได้ผลผลิตทานด้วยนะครับเพื่อนๆ โอเคครับ ยังไงก็ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการปลูกผักผลไม้ทานเองนะครับ มุมแห่งความสุข มุมเกษตรนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอบคุณครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับ แล้วพบกันคลิปหน้านะครับ